โอ้คุณพี่ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
มะม่วงค่ะ
มะม่วง
ค่ะ
เออ ไม่ทราบมาก่อนเลยอะค่ะ คนไทยกินมะม่วงเขียวๆแบบนี้ด้วยเหรอคะ
กินค่ะ อร่อย
อ๋อ ไม่เคยทานมาก่อนเลยอะค่ะ ปกติจะกินแบบสีเหลืองค่ะมะม่วงที่มันแบบ yellow มันจะ sweet นิดนึงก็ sour นิดนึงไงค่ะเขียวๆแบบนี้ไม่เคยทานเลยอะค่ะ ทานได้เหรอคะ
ได้ค่ะ อร่อย
อ๋อ
ลองทานเลยค่ะ ลองได้ค่ะ
อ่ะลองได้นะคะ
ไม่ต้องกลัวกินเลยอร่อย ไปอยู่ไหนมาไม่เคยกินคะ
<laughs> เพิ่งกลับมาจากLA ค่ะ
โอ้ไปอยู่กี่ปีอะคะ
เออ <laughs> 2 วันค่ะ บินไปหนึ่งวัน <laughs> บินกลับหนึ่งวันค่ะคุณพี่ <laughs> อันนี้ทานยังไงคะ
จิ้มแบบนี้ดูนะ
จิ้ม
อืม
อันนี้
นี่ อืม
เอ๊ะเอ๊ะกลิ่นมันออกแบบหมูหมูไก่ไก่อะค่ะ ทานได้จริงๆเหรอคะ
ทานได้
อืมขอแบบลองทานมะม่วงก่อนแล้วกันนะคะ
เป็นไง
เปรี้ยวค่ะคุณพี่
นิดหน่อย
เปรี้ยวไปหน่อย
กินเลย จิ้มเลย
อ่ะค่ะไม่กล้ากินเลยค่ะ กลัวท้องเสีย
เป็นไง
ขอลองอีกทีนะคะ
ไม่เคยกินจริงๆหรอ
ไม่เคยเลยค่ะ
กินไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืน
แปลกๆดีนะขออีกรอบนึงได้ไหมคะ
ดูน่าอร่อยดีนะคะ อร่อยนะคะ
<laughs>
<laughs> เหมือนไม่เคยกินมาก่อนเลยค่ะ
ค่ะ